เทศบาลหน่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นเพื่อท้องถิ่นเจริญก้าวไกล
ช่วงส่วนราชการพบประชาชนจากกองคลังเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์
ชาติรุ่งเรืองให้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับเขาแก้ว กับสถานีข่าวสารเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะซึ่งอำนวยการผลิตโดยท่านนายกภูริทัศน์เครือคำอ้าย นายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะคะค่ะวันนี้พบกับดิฉันออยคณิตาชัยภักดี และน้ำตาลปิยนุชอินทรบผู้ดำเนินรายการค่ะพบกันในทุกวันนะคะในวันจันทร์ถึงศุกร์กับช่วงส่วนราชการพบประชาชนสำหรับวันนี้วันอังคารที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2568 พบกับส่วนราชการนะคะจากกองคลังเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะที่จะมามอบความรู้นะคะประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆค่ะวันนี้ในหัวข้อการจัดเก็บภาษีประจำปี 2568 นะคะการชำระค่าภาษีจะชำระเมื่อใดและจะชำระวิธีใดนะคะวันนี้เรามาหาคำตอบกันเลยค่ะค่ะและยินดีต้อนรับนะคะคุณเกรียงไกรกาวิละผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้นะคะกองคลังเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์คุณเกรียงไกรคะสวัสดีค่ะ
เทศบาลคือบันไดของการปกครอง
สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกรกาวิระ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้กองคลัง เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ วันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์ เรื่องการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 2568 การชำระภาษีในปี 2568 ได้กำหนดให้ชำระภายในเดือนมิถุนายน 2568 ซึ่งตอนนี้ได้เลยกำหนดการชำระภาษีแล้ว จึงขอแจ้งให้ท่านผู้ที่ยังไม่ได้ชำระให้ดำเนินการชำระภาษีภายในเดือนกันยายน 2568 ให้ชำระได้ที่งานจัดเก็บรายได้กองคลังเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ครับสำหรับวันนี้มีสปอตประชาสัมพันธ์ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ทราบถึงขั้นตอนการดำเนินงานขั้นตอนการชำระภาษีครับ
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตอนผู้เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต้องเตรียมตัวอย่างไร สวัสดีครับ ผมนายฉลาดคนเดิมนะครับ เพื่อให้ผู้เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ได้เข้าใจกระบวนการการจัดเก็บภาษีของเจ้าหน้าที่ และให้ความร่วมมืออย่างเหมาะสม กระผมขอแนะนำคุณฟ้า เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จัดเก็บภาษีมาแนะนำเชิญพบกับเธอกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อฟ้าค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ให้ทุกท่านทราบค่ะ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีกระบวนการจัดเก็บดังนี้ ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะเตรียมข้อมูลก่อนการออกสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น โดยจะใช้ข้อมูลรูปแปลงที่ดิน และข้อมูลเอกสารสิทธิ์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่ได้รับจากกรมที่ดินเป็นข้อมูลตั้งต้นในการดำเนินการ จากนั้นผู้บริหารท้องถิ่นจะประกาศกำหนดระยะเวลาที่จะทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมทั้งแต่งตั้งพนักงานสำรวจเพื่อปฏิบัติการดังกล่าว โดยจะปิดประกาศล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วัน ณ สำนักงานหรือที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่อื่นตามที่เห็นสมควรภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น เมื่อพนักงานสำรวจออกทำการสำรวจ เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับพนักงาน โดยพนักงานจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับประเภท จำนวน ขนาดของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตลอดจนรายละเอียดอื่น ๆ ที่จำเป็นในการประเมินภาษี เมื่อได้ข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับประเภท จำนวน และการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และปิดประกาศไว้ที่สำนักงาน หรือที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่อื่นในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 30 วัน พร้อมทั้งจัดส่งข้อมูลดังกล่าวให้เจ้าของทำการตรวจสอบความถูกต้อง หากข้อมูลดังกล่าวไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เจ้าของสามารถยื่นคำร้องต่อผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการแก้ไขบัญชีดังกล่าวให้ถูกต้อง และผู้บริหารต้องแจ้งผลการพิจารณาให้เจ้าของทราบภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้อง และหากข้อมูลถูกต้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะนำข้อมูลไปใช้ในการประเมินภาษี เพื่อเรียกเก็บต่อไป โดยก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ของกรมธนารักษ์ และอัตราภาษีที่จัดเก็บให้ประชาชนทราบ ณ ที่ทำการหรือสถานที่อื่นในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ประชาชนทราบด้วย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะส่งแบบประเมินภาษีไปยังผู้เสียภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ทั้งนี้เจ้าของทรัพย์สินซึ่งเป็นผู้เสียภาษีจะต้องเสียภาษีภายในเดือนเมษายนของทุกปี โดยสามารถชำระภาษีได้ณที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผ่านทางธนาคารและที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศก็ได้ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้สามารถผ่อนชำระค่าภาษีเป็นงวดๆได้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ในกรณีผู้เสียภาษีเห็นว่ามีการประเมินภาษีผิดพลาด ก็สามารถอุทธรณ์ได้ตามขั้นตอนที่กำหนดไว้
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณเกรียงไกรกาวิละนะคะผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ชำระค่าภาษีประจำปีนี้นะคะอย่าลืมมาชำระได้ที่งานจัดเก็บภาษีจัดเก็บรายได้กองคลังของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะหรือติดต่อสอบถามโดยตรงนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 055-624-247 ต่อ 17 นะคะ 055-624-247 ต่อ 17 ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสื่อประชาสัมพันธ์ของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ในวันนี้นะคะ รายการข่าวที่อยู่เคียงคู่ชุมชน ผ่านทางเสียงตามสายของทางเทศบาล และก็ผ่านทางระบบออนไลน์นะคะ Facebook Page เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์และช่องทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะท่านสามารถติดตามข่าวสารได้นะคะ ไม่ว่าจะทาง Facebook Page หรือทางเว็บไซต์ www.khaokaewcity.go.th ค่ะหรือที่บอร์ดประชาสัมพันธ์นะคะด้านหน้าของทางสำนักงานเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ได้เช่นกันนะคะค่ะและพบกับช่วงส่วนราชการพบประชาชนจากทั้ง5กอง5ส่วนราชการนะคะในวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะในวันจันทร์พบกับส่วนราชการจากสำนักปลัดเทศบาลวันอังคารพบกับส่วนราชการจากกองคลังค่ะวันพุธนะคะพบกับส่วนราชการจากกองช่างค่ะวันพฤหัสบดีนะคะพบกับส่วนราชการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและวันศุกร์นะคะพบกับส่วนราชการจากกองการศึกษาของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันออยคณิตาชัยภักดีกับคุณเกรียงไกรกาวิระนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอสวัสดีค่ะ
กันปัดเป่าความทุกข์ภัยช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน บ้านเมืองเจริญงามตา มีพัฒนาที่ยั่งยืนและก้าวไกล ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไปและให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง